สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้บอกเลยว่ามีของมารีวิวที่ไม่ธรรมดา เกี่ยวกับ Smart Watch ครับ วันนี้เป็นเคสที่โคตรอึดถึกทนประมาณแบบว่าทำให้ Apple Watch กลายเป็นรถถังไปเลยทีเดียว ถ้าจำได้ผมเคยนำเสนอตัวเคสของตัว Apple Watch ที่ซื้อมาของ Sub Case ในราคาที่ถูกมาก หกร้อย กว่าบาทจำได้ไหม ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปว่าเฮ้ยมันดูดีนะเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยวันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือ Apple Watch ที่ผมใส่ตัว Sub Case บอกเลยว่างานดีงานสวย เห็นไหมสวยนะ ผมว่า body ตรงนี้สวย แต่ว่าในความรู้สึกผมคือสายยังอาจจะดูไม่ compatible ด้วยคือแบบมันดูไม่ค่อย match เรียกว่า compatible มันดูยังไม่ match เท่าที่ควรมันควรจะใหญ่ แต่ยอมรับว่าสวยและราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบ กว่าบาทตอนนั้นที่ผมซื้อมา วันนี้ผมมีเคสที่ต้องบอกก่อนว่า นาฬิกาที่เป็นสาย adventure ทั้งหมดชิดซ้ายแน่นอน ไม่ว่าคุณจะใส่ใหญ่แค่ไหน ไม่มีทางใหญ่กว่านี้ Apple Watch จะกลายเป็นรถถัง บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดู อย่างตัวนี้ที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็นของตัว Amazfit T-Rex นะครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็ว่าใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเจอเคสนี้ จะหนาวครับ มันชื่อว่า Element Case ครับ Element Case Black Ops The Ultimate Watch Armor Military Grade ครับ ตัวนี้ Military Grade จริงๆนะบอกก่อน Body มาเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ เห็นไหม ขอบอกว่าไม่ธรรมดานะ นี่ของแท้นะ ไม่ได้ซื้อของปลอมนะ บอกก่อน นะครับ แต่จริงๆก็มองบอกก่อนนะยี่ห้อนี้ผมว่าผมก็หาของปลอมไม่ได้นะ เจอได้ของแท้นะ ราคาตั้งตอนออกมาใหม่ๆ ฟังแล้วจะตกใจนะ หกพัน กว่าบาท ตอนนี้นะ ก็ยังมี สามพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ผมได้มา สามพันห้าร้อย บาท นะครับ ซึ่งไม่กล้าพูดดัง เดี๋ยวเมียได้ยิน <laughs> เป็นเคสที่ผมว่ามันต้องแพงที่สุด เท่าที่ผมเคยซื้อมาใส่ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือ Apple Watch บอกเลยว่าแพงจริงๆนะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย กว่ากรัม สำหรับใส่กับอะไรผมบอกก่อนสำหรับใส่กับ Apple Watch Series สี่ห้าหก หรือว่า เอส อี นะครับ ขนาดไซส์ของตัว Apple Watch คือ สี่สิบสี่ มิล นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าน้ำหนักมันหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีนึงแล้วกัน น้ำหนักมัน สองร้อย กว่ากรัม ซึ่งตอนแรกผมก็ยังยังคิดรู้สึกว่า เออ มันน่า มันน่าจะไม่เท่าไหร่ แต่แต่เออ เอาเข้าจริงๆมันหนักกว่ามือถืออีกนะ แต่ว่าหนักกว่ามือถือนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เพื่อความเท่นะครับ โดยตัวเคสเนี่ย นี่มาอยู่ในกล่องแบบนี้ พอดึงออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่สวยไหม โห บ้าพลังมากจริงๆสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นชุดอะไหล่ที่เดี๋ยวผมให้ดู ผมเอาตัวตัวเครื่องให้ดูก่อน ในนี้ก็จะมีชุดประแจนะครับ สองชิ้นเพื่อใช้ในการขัน นะ อันนี้เป็นประแจ ใช้ประแจขัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูครับว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ แล้วก็ตัวฐานมันที่เห็นเนี่ย ฐานมันเนี่ยไม่ได้มีไว้โชว์เก๊ๆคือกู เออ เก๋ๆนะ <laughs> มันใส่นี่ครับ สาย sync ของตัว Apple Watch ได้ก็คือสายสายชาร์จอะไม่ใช่สาย sync แหมผมก็พูดไปเรื่อยเป็นสายชาร์จ นะครับเนี่ยใส่เข้าไปแบบเนี้ยปุ๊บประกบเข้าไปแล้วก็ เราก็สามารถเอาตัว Apple Watch เนี่ยมาเหน็บ เข้ากับตัวนี้ได้นะครับเนี่ยเราก็จะ Apple Watch เข้ามาวางนะครับหลักการจะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหมแล้วเราก็ เอาสายเนี่ยมาสวมเข้าไปแบบนี้แล้วเราก็ชาร์จแบตได้เป็นแท่นเห็นไหม นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ทีนี้นี่คือ body มันครับโหขอบอกว่า โคตรใหญ่ นะผมเอาตัวซองพวกนี้ออกก่อนนะครับแกะออกก่อนผมยังบอกเลยว่าวันนี้ unbox จริงๆผมยังไม่ได้ลองอะไรทั้งนั้นนะครับขออภัยแดดด้วยนะเพราะว่าตอนแรกเห็นว่ามันไม่มีนะไปไปมาๆเอ้ามันมาซะงั้นแดดนะครับอันนี้ก็บอกก่อนว่าตัวสายนะครับเป็นสแตนเลส สายเป็นสแตนเลสเอ่อ เนื้อดีตามสไตล์เพราะราคามันไม่ได้ถูกนะครับส่วนตัวพลาสติกที่อยู่ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะ เป็น อ่า อ่าอะไรนะผมลืมชื่อเลย เป็น โพลีคาร์บอเนตแบบเดียวกับหมวกกันน็อกนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเป็นพลาสติกที่แบบโคตรทนไม่ใช่พลาสติก เอ บี เอส นะเพราะนี่เขาบอกเลยว่าเขาเป็นเกรด military grade นะครับเราก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ military grade ธรรมดาตัวนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆ Design in the ยู เอส เอ นะครับ อันนี้ โหดอะบอกเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ แม่งสุดจริงๆตัวสายเป็นล็อกแบบ butterfly นะครับก็คือเดี๋ยวให้ดูแล้วจะเข้าใจ นี่ครับเห็นงานไหมก่อนงานสวยไหม โอ้โหบอกเลยนะสายดิบเถื่อนหน้านี้ใครที่ประเภทแบบ ใส่แบบนาฬิกาแบบดูหวานแหววไม่ใช่แน่ๆนะบอกก่อนนี่เทียบให้ดูกันจะจะ โหพ่อลูก นะครับ ผมยังไม่ใส่นะเดี๋ยวให้ดูก่อนนาฬิกาเนี่ยจะเป็นแบบ butterfly นะครับก็คือแกะแบบนี้ออกมา ผมแกะให้ดู ไม่เคยแกะเหมือนกันนี่อย่างนี้ butterfly ก็คือจะดึงสองฝั่งนะครับแบบนี้ แล้วเราใส่เข้าไปเนี่ย โห แม่งสุดว่ะเอาจริง ผมว่า แม่งสุดจริงๆผมว่าผมข้อมือใหญ่แล้วนะนี่ใหญ่กว่าดูดิดูดิ มันปรับได้เยอะนะแล้วดูนะถ้าผมใส่เข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ โห โคตรโหนะ จริง อือบ้าไปแล้วสวยว่า สมราคาครับไม่ เวลาเราจะ adjust นะครับเพื่อที่จะปรับสายเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามัน เป็นลักษณะของการปรับแบบ ที่เรียกได้ว่าใช้ประแจเมื่อกี้ที่ผมบอกเพราะถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าตัวนี้จะใช้ตัวประแจหกเหลี่ยมเพื่อใช้ในการขัน ปรับนะครับแล้วก็ถ้าให้ดูตรงชุดนี้ ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเหมือนข้อโซ่นะมันให้ตัวได้นะไม่ใช่ว่ามัน fix ตายตัวนะนี่หมุนเลยนะ โอ้โหสวยจริงอ่ะสวยจริงแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะให้เนื้อดีปุ่มกดสัมผัสอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาลองดูตอนที่เราใส่แล้วว่ากันนะครับส่วนเราจะถอด Apple มาใส่ Apple Watch มาใส่ก็จะถอดชุดนี้ ฝานี้สองอันนะครับใช้ใช้ตัวนี้ก็ได้นะแต่ว่าตัว Apple Watch เนี่ยเขาใช้มือขันมานะครับก็ประมาณนั้นแต่ว่าตัวนี้เคสเนี่ย ไหนดูซิมือขันธรรมดาออกไหมเออออกเหมือนกัน นะครับเขาจะไม่ขันแน่นมากเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันกลายว่าบีบ Apple Watch เกินไปนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวน็อตขาดนะให้คู่มือเขาแนะนำมาแบบนั้น สายมีน้ำหนักพอสมควรเดี๋ยวมาดูตอนใส่กันว่าเป็นยังไง ก็วิธีการนะครับในการปลดสายสำหรับนาฬิกาตัวนี้ต้องยอมรับว่าสายมันนะ เป็นลักษณะของการใช้หกเหลี่ยมล้วนๆครับเนี่ยไขออก จริงๆอาจจะต้องมีการล็อกล็อกไทด้วยนะใส่พวกน้ำยาน้ำยาหยดเพื่อ ล็อกเกลียวอะนะครับไขออกมา จะเป็นชุดน็อตเห็นไหมตัวนี้ก็จะมีตัว เหมือนเป็นลูกปืนมันนะครับแล้วก็มีตัวรองชุดนี้ชุดหนึ่งเป็นลูกยาง สังเกตไหมเป็นลูกยาง นะครับนี่แล้วสวมเข้าไปแบบนี้อย่าทำหายนะ อ่าแล้วก็ ถอดออก นี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมีชุด ชุดลูกยางอยู่ข้างในเหมือนกันสังเกตไหม อ่าเป็นลูกยางเป็นโอลิงนะครับแล้วนี้ก็ใส่เข้าไป อ่าลักษณะประมาณนี้พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บถอดออกแล้วเห็นไหม อ่าได้ชุดนี้ออกมาละนี่ชุดนี้ นะครับเสร็จแล้วเราได้มาแล้ว ทีนี้พอได้มาเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็ปรับข้อเลยครับเราอยากจะได้กี่ข้อทีนี้คือผมจะเอาออกสองข้อนะเพราะฉะนั้นผมจะดึงชุดนี้ออก เกลียวเขายังไม่ได้ขันมาแน่นนะ เพราะว่าเขาคงจะแบบว่าเผื่อให้เรา จะเรียกว่าอะไรอ่ะเผื่อให้เรา adjust นะครับประมาณนี้ครับผมก็ถอดออก นะครับนี่เอาออกมาปึ๊บอ่า วางก่อน แล้วก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นอีกชุดหนึ่งเห็นไหม เป็นบูทที่ผมบอกว่ามันเลื่อนได้อ่ะเนี่ย นะครับเราก็สวมกลับเข้าไปเก็บข้อต่อไว้ นะครับเก็บข้อต่อไว้นี่อย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ประกอบเข้าไปครับนี่นี่หมุนเข้าไปเก็บไว้เป็นอะไรเผื่ออยากจะขยับขยมขยายขายต่อมือสองก็ว่าไปแต่ผมว่าน่าจะยากนะ โอเคนี่ผมดึงออกมาเห็นไหมสองข้อนะ แล้วผมก็จะเอาอันนี้กลับเข้าไปเมื่อกี้ที่เราตัดมาผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะพอดีกับผมไหมแต่ผมว่าน่าจะพอดีนะ แล้วผมก็เอาตัวนี้นี่ใส่กลับเข้าไปครับเหมือนเดิม จากเกลียวที่เราดึงออกมาเมื่อกี้ นะครับใส่เข้าไป ปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหม แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่กลับเข้าไปครับ ปึ๊บหมุนเข้าไปยังไงเดี๋ยวคงหยอดน้ำยาล็อกเกลียวอีกทีหนึ่งผมคงใส่น้ำยาล็อกไทอะนะเพื่อจะให้เกลียวมันไม่คลายเพราะไม่งั้นเวลาเราใส่ไปแล้วเดี๋ยวเกิดมันคลายนี่จบเลยนะนะครับประมาณนี้ผมตัดออกไปข้อนึงแล้วเห็นไหมสองข้อนี่คือสองข้อที่ผมเอาออกมา เห็นไหมโหโคตรง่ายเลยนะจริงๆอ่ะปรับปรับอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันครับหมุนออกอย่างเงี้ย หมุนออกแล้วก็ดึงออกมาปึ๊บเห็นไหม ได้ไปแล้วสองข้างเลย เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จแล้วมาว่ากันอีกทีดีกว่านะจะได้ไม่เยินเยอะนะครับ ทีมาดูตัวเคสนะครับ Apple Watch จะใส่แล้วนะผมถอดไปสองขั้วแล้วนะไอ้สองข้อแล้วนะอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะคือสรุปก็คือถอดไปสี่ชิ้นนะครับอย่างที่เห็นเลยถอดไปแล้วนะ อันนี้เราจะมาไขเอาเอา Apple Watch ใส่นะครับก็คือจะไขไอ้ชุดนี้แหละเนี่ย ตัวเนี้ยสองฝั่ง นะครับไขไขทวนเข็มกันทั้งสองข้าง นะครับเราจะถอดตัวฝาออกหลักการเดียวกันเลย นะไม่ยากนะครับไขออก ปึ๊บ ครับไขออกมา ออกยางหว่า นี่ก็จะได้ตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมมีลูกยางเหมือนกันนะ ขออภัยเสียงเครื่องบินด้วยนะครับบินทั้งวันเดี๋ยวนี้ เราไขก็ระวังลูกยางหายครับไม่มีอะไรนะอันเนี้ยบอกก่อน นะครับไขเสร็จเรียบร้อยถอดฝาได้ครับนี่ออกมาแล้วชุดนี้ก็จะมียางหุ้มอยู่เหมือนกัน เห็นไหมกันรอยนะ เอาออกมาครับนี่ชิ้นส่วนนี้ออกไปแล้วนะครับ เห็นไหมเราจะเป็นวอชใส่เข้าไปครับนี่ อันนี้ผมเป็น Apple Watch Series ห้านะครับ ไซส์สี่สิบสี่มิลใส่เข้าไปครับ มีน็อตตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเป็นช่องนะเราก็ใส่เข้าไปตามตามช่องครับปึ๊บประกอบไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขันน็อตครับ ขันน็อตไอตัวเมื่อกี้ที่บอก นะครับขันกลับเข้าไปตอนขันก็ ดูลูกยางด้วยนะแล้วก็ระวังปีนเกลียวนะเดี๋ยวเกลียวเสียนะมันเป็นเกลียวละเอียดนะครับ ตอนขันเข้า Apple Watch ก็ระมัดระวังอย่าขันแน่นเกินไปนะครับ เดี๋ยวเกลียวพัง เกลียวมันเล็กมากนะเอาจริงๆนะครับ จริงเดี๋ยวต้องล็อกเกลียวด้วยน้ำยาล็อกเกลียวนะแต่เดี๋ยว ผมค่อยทำนะครับอันนี้ใช้มือไขพอ แค่อยู่ก็ใช้ได้แล้วไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ไอ้ ไอ้ตัวหกเหลี่ยมเมื่อกี้นะ เดี๋ยวจะกลายเป็น ไขจนเกลียวมันพังอ่ะมันเล็กอ่ะเอาจริงๆนะครับนี่เสร็จแล้วเป็นไงครับ แจ่มบ้าล่า นี่เป็นไงครับให้เพื่อนๆดูโอ้โห สุดจัดประหลัดบอก เดี๋ยวให้ดูครับนี่เป็นไง ของผมเป็น Nike เวอร์ชันนะ สวยไหม เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไง ยังแมนเนี่ย โคตรสุด ดูดิเป็นไง เห็นไหมโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับเป็นไงโอ้โห โคตรโหดอ่ะจริง ให้ดูครับ อื้อหือเป็นไงล่ะ โอ้เป็นไง ดูชัดๆ อือหือ แทบจะเรียกได้ว่า นี่ นะเทียบให้ดูเลย สู้ไม่ได้เลยนะ ดูดิ ความโหด เห็นนะ โห โคตรโหด จริง จำมาก โอ้โห ชอบชอบชอบสวย สวยตามราคาครับบอกเลย เป็นไง สวยไหมให้เพื่อนๆดู นี่เป็น butterfly ที่ผมบอกนะครับ ข้อต่อเป็น butterfly เพราะฉะนั้นเราก็จะดึง ออกมาแบบนี้ปึ๊บเพื่อปลด นะอันนี้ก็เหมือนกันเป็น butterfly นะครับ ดึงออกมาสองข้างนี่นะ ก็ได้ประมาณนี้อ่ะผม เอาออกจากข้อมือแล้วมาให้เพื่อนๆดูชัดๆดีกว่า นะครับ ว่ามันสวยขนาดไหน ให้ดูครับ เห็นไหม ดูสิ โหเป็นไง อือหือแต่บอกเลยว่าหนักนะ แต่มันเท่จริงๆ โคตรเท่ ดูดิโห เดี๋ยวผมคงต้องใส่ล็อกเกลียวอีกทีนึง ขอลองกดปุ่มด้วยเป็นไง เออ ปุ่มกดดีครับ ปุ่มนิ่มสบาย แล้วก็ตัว digital crown ก็หมุนได้ปกติ ไม่มีปัญหานะครับ นี่หมุนตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปหมุนอ้อมทั้งหลังนะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นประมาณนี้ เซนซงเซนเซอร์ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าคิดจะไปออกกำลังกาย เพื่อให้มันกระชับอาจจะต้องเปลี่ยนสาย ให้เปลี่ยนเปลี่ยน Apple Watch ไปใส่แบบ สายปกติเพราะนี้เหมือนใส่เท่นะ ใส่เท่วัดหัวจงหัวใจได้นะ แต่ว่าจะให้กระชับไปออกกำลังกายอาจจะไม่ใช่นะนี่ แล้วพอเรามาใส่เข้ากับตัวเคสที่เขาให้มานะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปแปะกาว สาม เอ็ม นิดนึงก่อน นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เป็นไง เป็นแท่นตั้งครับ นี่ครับ เป็นไง แม่ดูดีจริงๆ นี่เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆ นี่เป็นไง สวยไหม นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องไปแปะกาวก่อน มันยังดูไม่เนียนเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าตัวสายมัน พยายามจะเพเยอออก นะครับ นี่ แฮดูดีจริงๆฮะนี่ฮะเป็นไง แจ่มมาก สวยสวยชอบ ใส่เลยแล้วกัน วันนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ บ้าเหอะบ้าเหอะ ล็อกสายก่อนปึ๊บ นี่ โหย โหดมาก เป็นไงครับ ก็ฝากไว้แล้วกันเพื่อนๆ อันนี้คือให้ดูเฉยๆ นี่เป็นไงแจ่มไหมตัวเคสของ Black Ops นะครับ หรือว่า Element Case โหดมาก เห็นไหม โห เจ๋งอะของเดิมนี่ตุ๊ดไปเลยนะ บอกเลย <laughs> โอ้โหเห็นไง จิ๋ว พ่อลูก โอ้โหแม่งให้ดูอีกที นะสไตล์นี้เลยเป็นไง อือหือ อย่างโหดอ่ะ ไม่เหมาะกับคนที่ประเภทชอบ soft soft อันนี้ไม่ soft อันนี้โหดมาก สวยสวยสวยครับ ก็ฝากไว้แล้วครับเพื่อนๆ อันนี้คือรีวิวให้ดูนะว่าผมไปจัดมาแล้วสำหรับ Element Case นี่ครับ Black Ops ของ Apple Watch นะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ Apple Watch Series สี่ ห้า หก แล้วก็ เอส อี ผมว่า Apple Watch Series เจ็ด ก็ใส่ได้แหละ เพราะ Body Size ใกล้เคียงมาก สี่สิบห้า มิลเนี่ย มันใส่ได้อยู่แล้ว อันนี้ สี่สิบสี่ นะ ก็ยอมรับว่าโคตรสวย แต่ราคาเนี่ย ไม่ถูกครับ ไม่ถูก เพื่อนๆเนี่ยบางคนอาจจะบอกโหมันแพงไปไหมกับเคสประมาณนี้ แต่ผมมองว่าเออมันก็สวยดีอ่ะ จริงๆ คือผมไม่ค่อยชอบ Apple Watch เนื่องจากว่า body size มันเล็ก มันดูไม่ค่อยบึกบึนอ่ะ ผมชอบสไตล์เนี้ย Adventure พอมันเป็นแบบนี้ผมแบบโหโดนใจมาก ไม่งั้นผมจะซื้อ sub case มาทำไมถูกปะแต่ราคาต่างจาก sub case เยอะมากนะ sub case หกร้อยเก้าสิบ เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ยังไงฝากไว้แล้วครับสำหรับเพื่อนๆนะ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละขอบคุณที่ตามชม Easy Easy หกสามเก้าห้า ครับ สวัสดีครับ